สำหรับเจ้าคันนี้คือ HONDA FREED นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับ คันนี้เป็นประตูไฟฟ้าคู่แล้วเป็นสไลด์ไฟฟ้าเลยนะ ขนาดที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นไซส์กลางที่ใช้งานได้ครบแบบสุดๆเลยนะครับ
มันเป็นเหมือนรถที่เขาเอาไว้โดยสารคนน่ะ
นะครับประตูไฟฟ้าเวลาปิดเราดึงอย่างนี้แล้วปล่อยเลย นะครับเดี๋ยวเขาจะปิดของเขาเองนะครับนะครับรูปแบบเขาจะสวยๆหน่อยวิทยุเดิมโรงงานช่องแอร์อยู่นี่เห็นปะเห็นอย่างนี้นี่โคตรแรงนะปรับแอร์เป็นออโต้ได้นะครับมีวางแก้วนี้ได้อีกหนึ่งหนึ่งสองสามสภาพสดมาก
สวัสดีแฟนๆเพจ เจ เอ พี Auto Car นะครับ แล้วก็รายการนิพพานรถมือสองครับ ทางช่อง YouTube นะฮะ ตัวนี้เองผม เอ่อ ผมคิดว่าผมน่าจะโดน ผมน่าจะโดนเล่นอีกแล้ว เหมือนเดิมครับ สูตรเดิมครับ สูตรเก่า สูตรเก่าที่เดิม กับ การรอคอย คุณอมรพงษ์ฮะ หรือว่าพี่แจ็ค เจ เอ พี ของเรานั่นเอง นัด นัดไม่เป็นนัดอีกแล้วนะครับ นัดผมเที่ยงสิบห้าในเที่ยงจะครึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงเลยโอ้โห ผมไม่รู้จะจัดการกับเขายังไงดีนะ บุคคลคนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถกันนะครับ กับรถ ที่อยู่ข้างผมอ่ะเดี๋ยวให้ดู ให้ดูแง้มๆก่อน รถคันนี้ ชูแอป นี่ รถคันนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนรถที่เขาเอาไว้โดยสารคนน่ะ เพราะว่ามันคือรถสามแถว อันนั้นมันรถสองแถว มุกแหลมกูเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับ Honda Freed นะครับ เป็น รถไม่รู้เขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ แต่มันเป็นรถรถชงรถตู้อ่ะ เออ ผมเรียกไม่เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวรอพี่แจ็คมาก่อน เดี๋ยวเราจะมารีวิว อ่า สภาพรถ รอบคันนะครับ ทั้งโครงสร้างภายนอกภายใน ว่ามันดีมันดีอยู่แล้ว แต่ว่ารถมันดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันกับการรีวิวของพี่แจ็คนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอรออีกประเดี๋ยวก่อน เพราะน่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละมั้ง ถ้าให้ผมเดานะ จาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะ พูดถึงปุ๊บเขาก็มาถึงพอดี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรีวิวต่อครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะครับกับรายการนิพพานรถมือสองนะครับวันนี้กับรถครอบครัวนะครับสำหรับเจ้าคันนี้คือ HONDA FREED นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับคันนี้เป็นประตูไฟฟ้าคู่แล้วเป็นสไลด์ไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็ Air Auto Option ก็ตัว เขาเรียกว่าเป็นออปชันที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวกันนะครับเริ่มกันที่ภายนอกกันเลยนะครับภายนอกคันนี้เน้นเลยนะครับว่าเป็น HONDA FREED แบบ เดิมๆจากโรงงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีติดตั้งไม่มีทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแถมได้ทะเบียนสวยๆไปด้วยเลยนะครับกระจังหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมกันชนหน้าเดิมไม่มีการตกแต่งนะครับคันนี้เจ้าของเนี่ยเป็นเหมือนแบบใช้กันในครอบครัวนะครับก็เป็นรถที่ใช้ดีคันหนึ่งตัวผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้ใช้เจ้า Honda Freed อยู่สักประมาณสองเดือนถึงสามเดือนผมรู้สึกว่าเป็นรถขนาดที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นไซส์กลางที่ใช้งานได้ครบแบบสุดๆเลยนะครับอาจจะแพงค่ามีกำลังจ่ายมากกว่า Honda Jazz สักประมาณแสนหนึ่งก็ค่างวดเดือน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทผมก็แนะนำนะเพราะว่ามัน cover กว่าใครบอกว่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อืดสำหรับเจ้า body ใหญ่ขนาดนี้ผมพูดเลยไม่จริงนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันถ้าเทียบถึงในการที่มันเป็นรถขนาดนี้นะแล้วแล้วอัตราการสิ้นเปลืองแค่มา สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรนะครับผมมองว่าเพียงพอและยิ่งวิ่งยาวๆนี่ไม่ต้องห่วงนะครับมือจับเป็นโครเมียมครอบโครเมียมมานะครับจริงๆจะเป็นสีตัวรถแหละนะครับประตูเป็นสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ มามาดูรอบๆมันก่อนนะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานตัวยางรู้สึกยางยังใหม่อยู่เลยนะยางน่าจะปียี่สิบอะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเลยครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับดอกเต็มๆเลยนะครับใช้งานได้ดีนะครับประตูไฟฟ้าเวลาปิดเราดึงอย่างนี้แล้วปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะปิดของเขาเองนะครับเดี๋ยวส่วนของ body เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับเราตามมาดูรอบๆกันหน่อยมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆผมไม่ได้เก็บนะครับแต่ผมเก็บเป็นบางจุดไปนะครับก็จะได้เป็นเดิมๆนะครับเนี่ยลองมองดูรอบๆโลโก้อะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับรอบๆนี้สวยงามเลยยางเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะครับก็เป็นรถที่ใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับก็มีตำหนินิดๆหน่อยๆแต่เรื่องของโครงสร้างเรารับประกันให้นะครับรับรองไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนเพราะเราไม่เล่นรถโดนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนโครงสร้างกันหน่อยนะครับสำหรับเจ้า Honda Freed ใครที่ดูไม่เป็นนะครับเดี๋ยววันนี้เราดูไปพร้อมกันผมจะแนะนำให้ด้วยครับไปครับสำหรับ Honda Freed นะครับได้ในส่วนของคนขับเนี่ยถ้าเกิดได้ดูรีวิวรถก่อนหน้านี้ของผมก็จะดูคล้ายๆกันแต่ที่จะไม่เหมือนคือมันจะเป็นเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้านะเดี๋ยวเราเปิดไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเปิดมานะครับประตูนี่เหมือนกันแล้วก็เช็คเรื่องของพวกเม็ดไอ้สติกเกอร์ที่ติดมากับตัวรถมีการพ่นสีทับหรือเปล่าเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหรือเปล่านะครับคันนี้ก็เดิมๆหมดนะนะครับสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีการพ่นซับพ่นซ้อนนะครับเวลาพ่นมาสีมันจะสูงกับสติกเกอร์แบบนี้นะตรงนี้เราลูบดูเราก็รู้เรามองชัดๆเนี่ยสติกเกอร์มันแปะอยู่บนสีนะครับไม่ได้เป็นการสีสูงเท่าสติกเกอร์นะต่อมาประตูสไลด์ดูยังไงนะครับเรามาดูนี่ก่อนนี่มันมีสติกเกอร์ใสๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเป็นจุดที่มันเป็นยางของตัวประตูเนี่ยฝั่งเนี้ยมันก็จะมากดกับตัวตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดมันไม่อยู่ก็หมายความว่ามันเคยมีการแกะแล้วก็พ่นสีมาพ่นสีมาคันนี้ไม่มีนะครับคราวนี้ลองดึงดูก็ได้เนี่ยสติกเกอร์เดิมเห็นไหมดึงมาเนี่ยก็จะเห็นตะเข็บเม็ดต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับแล้วก็เจ้า Honda Freed เนี่ยบางทีมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีสนิมอยู่แถวๆเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแต่คันนี้ไม่เป็นนะครับคันนี้จอดในร่มตลอดนะครับฝาท้ายเวลาจะปิดก็ถ้าดึงตรงนี้ก็ปิดถ้าด้านในก็กินเหนียวนิดแล้วก็ปล่อยแล้วจะปิดเองนะครับก็นี่มีกันสาดมาให้เลยทั้งคู่เลย นะครับด้านล่างมองมานิดนึงมีสติกเกอร์ใสๆวงกลมอย่างนี้ด้วยเผื่อใครได้ไปดูคันอื่นหรือคันที่ผมขายไปแล้วนะครับก็ลองไปเทียบดูก็ได้นะถ้าอาจจะมีสติกเกอร์ใสๆตรงนี้แล้วก็ด้านในตรงนี้อีกสองจุดนะครับแล้วก็ดึงเม็ดดูนะเม็ดอาจจะต้องดูหน่อยนะครับฝาท้ายสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ Honda Freed มันครบตรงที่อะไรรู้ไหมเวลาเราเปิดฝาท้ายมาเนี่ย เวลาหาไม่เจอเราให้มองสัญลักษณ์ตรงนี้นะเอามือคำแถวเนี้ยแล้วก็บีบ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เปิดมาฝาท้ายนะครับนี่ดูน็อตคันนี้มีแกะมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อว่ามันมีการเข้าลึกหรือเปล่านะครับ มีแกะท้ายมานิดนึง นะ คราวนี้คราวนี้เราอยากรู้ว่าคันนี้มันโดนมาขนาดไหนนะครับเราดึงมาดูก่อนเนี่ยพวกนี้เม็ดเดิมๆอยู่ไหมนะครับเม็ดเดิมๆอยู่ครบนะครับ อันนี้เม็ดเดิมๆอยู่ครบนะ มาดูด้านล่างกันหน่อย จุดปะทะนะครับ ดึงมานะ มันก็ยังเดิมๆนะเม็ดก็ยังอยู่นะแต่จริงๆมันต้องดอนจากด้านล่างไงเราจะเห็นเม็ดเนี่ยที่เขายังอยู่ที่เดิมหมด นะครับก็เป็นตำแหน่งเดิมคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ จริงๆมันต้องมันต้องก้มไปดูด้านล่างนี่แหละมีโอกาสนะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะลองเก็บภาพไปดูเราจะมองเข้าไปนี้เราจะเห็นคานรถ นะครับว่ามันมีลักษณะเป็นรอยบูบี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดเห็นลักษณะเอ้ยมันเป็นคานเหล็กเดิมๆปกติเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีคือคือด้วยความที่ Honda Freed เนี่ยมันเป็นรถทรงรถตู้นะครับท้ายเนี่ยมันอยู่สุดท้ายของตัวรถแล้วนะครับฝาท้ายกับระยะกันชนมันห่างกันนิดเดียวเอง เนี่ย สองนิ้วนะครับบางทีคุณถอยไปแล้วไปโดนแบบพวกแบบประตูบ้านเนี้ย คือมันก็โดนฝาท้ายแล้วมันก็ต้องถอดทำสีแล้วนะครับมันก็เลยมันก็เลยค่อนข้างที่จะเรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรมากันเขาเลยนะครับอาจจะโดนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่รับประกันนะครับถ้าใครบอกชนหนักไม่ต้องซื้อนะครับแต่ถ้าใครเชื่อผมซื้อไปเลยผมรับประกันให้ไม่มีการชนหนักถ้าชนหนักเจอมาจริงๆผมรับซื้อคืนให้เองนะครับ ต่อมามาดูโครงสร้างฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้ฝั่งนู้นมีสติ๊กเกอร์ตรงประตูด้านล่างตรงนี้นะครับคันนี้ก็มีนะดึงมาเม็ดเดิมๆอยู่ครบหมด นะครับต่อไปประตูสไลด์เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันฝั่งนู้นเนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์อยู่สองจุดนะครับนี่จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง นะครับ สามเลยด้วยนี่ด้วยจุดหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับเพจนะครับ ต้องไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่มีการพ่นสีทับนะไฟแนนซ์เวลาถ้าเกิดมันแกะเพจมาไฟแนนซ์ไม่ค่อยรับนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของโครงสร้าง นี่เม็ดเดิมๆอยู่ครบหมด ไปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าสภาพห้องเครื่องเป็นอย่างไรนะครับโดนหรือเปล่ามีการแกะการถอดหรือเปล่านะครับแต่ตัวเราเองเนี่ยเวลาจะซื้อรถแต่ละคันเราสกรีนเรื่องโครงสร้างเป็นหลักอยู่แล้วบางทีแกะแกะถอดถอดนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางทีก็มองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะรถมันก็ต้องมีเฉี่ยวบ้างมีเฉี่ยวถูไถทั่วไปนะครับแต่ขออย่างเดียวโครงสร้างขอให้เป็นเดิมไว้ก่อนไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันหน่อยครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงไปครับมาในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับฝากระโปรง Honda Freed เนี่ยเป็นฝากระโปรงที่ลักษณะเล็กเบามากเนี่ย ไม่เหมือนพวกรถกระบะนะเปิดมาเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่อง service หรือการ maintenance ง่ายๆเลยเครื่องตัวเดียวกับ Honda City Honda Jazz ซึ่งเป็นแบบฝาเครื่องเนี่ยเราเห็นเลยมันเป็นโฉม จี เค นะครับก็ดูแลง่ายอะไหล่พร้อมนะครับฝากระโปรงน็อตเดิมอ่าหัวสวยกว่าหลังอีกนะครับหลังแกะบ้างแต่หัวเดิมเลยนะครับแก้มเดิมนะครับคานหน้าเดิมหมดเนี่ยน็อตนี่ไม่เคยแกะเลย นะครับเพราะคันนี้เวลามันจะถอดกระจังเขาจะถอดไอ้พวกแผงเนี่ยเขาจะถอดกระจังนี้ออกมาแล้วก็มาเล่นในส่วนของด้านหน้าตรงนี้แทนนะครับลงพัดลมเนี่ยฝากระโปรงเดิมหมด นะเลขคัสซี Honda Freed อยู่ตรงนี้ แหมเห็นป่ะอาจจะมองยากนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีที่ส่วนของพื้นคนขับอีกนิดหน่อยนะครับมันมีเลขคัสซีอยู่สองที่นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ใต้ฝากระโปรงนะครับอยู่ครบหมด อันนี้เหมือนอันนี้มันลอกไปยังอยู่นะจริงๆมันยังอยู่เนี่ยแต่พอดีล้างแล้วน่าจะทำความสะอาดแล้วก็เลยหายไปนะครับก็บทสรุปของคันนี้นะในส่วนของตัวรถนะครับโครงสร้างเนี่ยผมก็ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีเรื่องของเอ่อมองมองถอยเรื่องของการแกะฝาท้ายนิดนึงแล้วกันผมลดไป สองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปด นะครับก็ในส่วนของสภาพก็สมบูรณ์อย่างนี้แหละแต่ผมอยากจะบอกนิดนึงบางทีลูกค้าเตรียมใจกับการทำสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคันนี้ผมไม่ได้ทำมันจะมีอย่างเงี้ย นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับก็ รถใช้งานนะครับเราก็ไม่อยากเก็บสีรอบคันมันจะทำให้สีหนามากไฟแต่ไฟหน้าใสปิ้งเลยผมอันไหนบิวบิวได้ผมบิวให้นะครับให้รู้สึกว่าได้รถที่ สภาพพร้อมใช้จริงๆไปนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับว่า Honda Freed เนี่ยภายในมันมีอะไรบ้างแล้วก็คันนี้มันใหม่ขนาดไหนไปครับ โอเคสำหรับเจ้า Honda Freed นะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเป็นกุญแจแบบนี้นะเวลาเราถอดออกมาเนี่ยมันจะเห็นไหม เขาจะมีเขาจะมีปุ่ม ปุ่มเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับเนี่ย เห็นปะตามปุ่มเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยค้างไว้นะครับมันก็จะเปิด อ่าก็คือคือเวลาถ้าเราไม่ได้อยู่ที่รถนะครับถือรีโมทก็เปิดให้คนใช้ได้นะครับกุญแจส่วนตัวรีโมทดอกกุญแจเนี่ยมันจะคล้ายๆพวก Honda ทั่วไป Honda Jazz Honda City ก็เป็นแบบนี้เลยขายได้ปกติ นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติเราเป็นคนนั่งเราสามารถกดเปิดปิดที่ที่ฝั่งที่ข้างข้างประตูได้เนี่ยผมกดตรงนี้มันอยู่ข้างพวงมาลัยนะในประตูมันก็จะปิดหมดนะครับในส่วนของเบาะ คันนี้หุ้มเป็นเบาะหนังเทียมนะครับมาให้หมดแล้ว ข้อได้เปรียบของเจ้า Honda Freed เนี่ย ผมชอบจริงๆนะถ้าผมไม่ติดว่าต้อง มีเวลไฟนะแต่แล้วผมมีรถเก๋งส่วนตัวใช้อยู่แล้วนะผมก็อยากใช้ Honda Freed นะผมมองว่ามันกระทัดรัด แล้วก็นั่งได้เยอะแล้วก็อาจจะ drop จากสมมติเวลสมมติเอาผ่านเวลไฟผมให้ความสะดวกสบายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ Honda Freed อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เพราะเรื่องของไซส์ที่มันอาจจะเล็กลงมันก็แลกมาด้วยกับความที่มันเล็กลง ก็อาจจะสบายน้อยลงแต่แลกกับความกระทัดรัดที่มันมากขึ้นแต่การจุของหรือเก็บของก็ยังมองว่ามันเยอะอยู่นะครับแอร์เป็นออโต้ ตัวนี้มันยังไม่มีแอร์หลังใครๆก็บ่นว่าอยากได้ตัวที่เป็นแอร์หลังผมบอกเลย Honda ไม่ต้องห่วงเรื่องแอร์ครับเย็นคุณเปิดเนี่ยนั่งถึงแถวสามแอร์ก็ไปถึงไม่ต้องกลัวนะครับที่วางแก้วคอนโซลเนี่ยก็ทำมาดีนะครับรูปแบบเขาจะสวยๆหน่อยวิทยุเดิมโรงงานช่องแอร์อยู่อย่างนี้เห็นปะเห็นอย่างนี้นี่โคตรแรงนะปรับแอร์เป็นออโต้ได้นะครับมีวางแก้วนี้ได้อีกหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสภาพสดมากเลยเป็นแอร์เป็นออโต้ตัวเบาะคนขับนี่มีที่เท้าแขนมาให้ด้วย นะครับ ขับสบายมีแอร์แบ็กมาให้คู่เรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับก็จะอ่ามีไฟเก๋งมาให้นะครับด้านหน้าเรียบร้อยอย่างนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยอ่ะเอ้ยคันนี้สวยนะไมล์เท่าไหร่เนี่ยผมจำได้ว่าแสนกว่า แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดนะครับก็ถือว่าไม่เยอะ ถือว่าไม่เยอะนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าจะลอกไม่ลอกนะเป็นพวงมาลัยเดิมนะครับแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้นะครับ ก็เบรกมือหาถามว่าเบรกมืออยู่ไหนเบรกมืออยู่ที่เท้านะครับใช้เท้าซ้ายเหยียบไว้กดลงไปให้มันดังกรึ๊ดมันก็จะเบรกมือได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแถวสองกันหน่อยดีกว่านะครับคันฟรีดเนี่ยมันมีชื่อดังเรื่องของประตูสไลด์นี่แหละแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวโฉมตรงตัวใหม่ไม่มานะครับไปไปดูแถวสองกันหน่อยครับ แค่เหนี่ยวแล้วก็ปล่อยเลยนะครับพอตัวก็จะสไลด์ไปเองนะครับเมื่อกี้ผมนั่งในลักษณะที่ขับ touching จริงๆนะ อันนี้ Honda Freed พอเรามาดูแถวสองเนี่ยมันก็จะเหลือขาประมาณนี้แล้วก็แถวหลังข้อดีของแถวสามคือมันไม่ได้เป็นแบบพวกรถ Fortuner เป็นขาสูงมันจะเป็นพื้นเท่านี้ ทั้งคันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแถวสองก่อนอันนี้เมื่อกี้คนขับนั่งแบบปกตินะเข่าผมแบบนี้นะผมปรับเอนแบบนั่งสบายๆนะ ก็อันนี้คือเอนตัวนะครับเอนแบบ แบบสมมติไปเที่ยวขับ สามสี่ร้อยโล สามสี่ชั่วโมงผมนั่งทรงเนี้ยผมนั่งแบบเนี้ยเท้าแขน แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็เท้าประตูเลย ปิดประตูมานั่ง นั่งได้ครับพูดเลยว่านั่งได้แต่ด้วยความที่มันหน้ามันแคบนิดนึงก็อาจจะ ขาฝั่งขวาก็คืออาจจะติดแผงประตูเลยนะครับก็แต่หัวเนี่ย headroom เนี่ยบอกเลยว่าเหลือสูงมากคันนี้ผมจะรีวิวนานหน่อยละเอียดหน่อยเพราะว่าเป็นรถที่แนะนำอยากให้ได้ใช้จริงๆนะครับแล้วก็หลังเบาะนี่มีที่แขวนถุงแกงให้ด้วยประตูนี่มีที่เหนี่ยวขึ้นรถแต่จริงๆถ้าจะไม่ต้องใช้นะเพราะมันก้าวขึ้นทีเดียวได้เลยนะครับมือมือเปิดประตูเราจะเห็นเป็นแบบนี้ มองเห็นไหมกล้องเห็นไหมเวลาเปิดประตูเนี่ยเหนี่ยวแล้วปล่อยเลย ปุ๊บ ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยได้เลยนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ เวลาพับเบาะนะครับพับปุ๊บ อ่ะแล้วก็เลื่อนเบาะ อย่างนี้อ่ะก็ขึ้นแถวหลังหรือไม่สะดวกข้างหลังเป็นเด็กใช่ไหมก็จะขึ้นแบบผมแบบนี้นั่งขึ้นมาจากประตูนี่เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าชึบ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะให้ดูก่อน สมมุตินะอันนี้คือเบาะหน้าปกติ มาดูอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมนั่งข้างหน้าปกตินี่แถวสาม ถามว่านั่งได้ไหมสบายครับผมบอกเลยสบายนะแต่มันเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไม่ได้นะครับมันจะเป็นลักษณะที่นั่งได้แค่นี้แล้วเวลาเก็บเบาะก็จะเก็บเก็บขึ้นข้างๆเหมือนพวก Fortuner นะครับเก็บขึ้นแขวนเนี่ยจะเป็นหูแขวนอยู่นี้ แข็งแรงนะครับไม่ใช่ไม่แข็งแรงนะแข็งแรงเลยนะครับก็นั่งอย่างนี้เลย นะแต่จริงๆแล้วผมว่าคนขับมันก็เหลือพื้นที่หน่อยนั่งไปข้างหน้าได้ก็แถวสามให้เด็กเล็กนั่งนะครับหรือว่าคนที่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับแถวสองอาจจะเป็นผู้ใหญ่แถวหน้าก็ผู้ใหญ่นั่งก็ประมาณนี้แอร์ถึงครับรับประกันผมเคยใช้งานแล้วก็รู้สึกมีความสุข happy กับมันมากนะ โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้หน่อยดีกว่าขออนุญาตพับเบาะโชว์ นี่พับอย่างนี้อึ๊บมา แล้วก็ ดูไปพร้อมกันนะ ผมก็จำไม่ได้ด้วย อึ๊บ ติดขาผม ดึงนะครับมันจะมีเชือกอยู่ด้านหลัง อ่ะยกขึ้นมาอึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ไปแขวนอย่างนี้เลยชึบเสร็จอันนี้กดไปจบ นะครับจบเลยถ้าสมมุติ ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนก็นั่งคนละเบาะเลยนะครับแล้วก็เก็บของนี้ยาวๆนะครับหรือผมเคยไปอีเกียเนี่ยแล้วผมซื้อโต๊ะมาผมเสียบยาวนี่เลยนะยาวไปถึงข้างหน้านู่นเลยไปถึงคนขับนู่นเลยเพราะว่าเกียร์เขาอยู่บนคอนโซลนะมันไม่ติดอยู่แล้วเนี่ยลากยาวเลย เก็บของได้ คุ้มไปเที่ยวได้คุ้มบอกเลยว่าคุ้มกับคุ้มตอนผมผมไม่ขายผมไม่ได้ขายบ่อยนะเจ้า Honda Freed ก่อนหน้านี้ผมมีสองคันขายแบบแป๊บเดียวขายหมดเลย นะครับคันนี้ก็ถือว่า สดกว่าผมพูดอย่างนี้ว่าสดกว่าแล้วก็ได้ความที่มันเป็นเดิมๆแบบ เดิมๆรถแบบศูนย์เลยอ่ะก็จะเยอะกว่าหน่อยเขาของคันนู้นเขาจะแต่งมานิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้รีวิวมาเยอะแล้วอยากขายแล้วเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับ โอ้สำหรับคันนี้ผมพูดเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับย้ำกันหน่อย Honda Freed หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับคันนี้เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับเดิมโรงงานแบบไหนแบบนั้นมีแกะฝาท้ายมานิดเดียวนะครับราคาพิเศษ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น หก เจ็ด ปีแล้วกัน เจ็ด ปีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับหกปีอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะครับสอบถามข้อมูลโทรหาเรานะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ห้า หก หก ห้า สาม หรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ แอท ไซน์ เจ เอ พี Auto Car นะครับจำไม่ได้ด้านล่างเรามีข้อมูลให้หมดแล้วทักมาได้เลยนะครับสนใจ add ไลน์มาคุยนะครับถ้าขายแล้วเดี๋ยวผมจะแฮชแท็กว่าขายแล้วคันนี้ยังไม่ได้ขายนะ เพิ่งถ่ายมาสดๆร้อนๆใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลากับเจ้าคันนี้ สองพันยี่สิบสาม มีแต่โชคมีแต่ลาภร่ำรวยกันทุกคนวันนี้ขออนุญาตลาไปครับสวัสดีครับ